สถานีตำรวจภูธรโกตาบารูได้ดำเนินการสร้างเครือข่ายภาคประชาชนจากผู้นำท้องที่ท้องถิ่นผู้นำธรรมชาติผู้นำกลุ่มสาขาวิชาชีพต่างๆผู้นำความคิดครูหรือข้าราชการบำนาญบุคคลที่มีบทบาทและยอมรับในชุมชนเช่นอาสาสมัครตำรวจชุมชนอปพร อสม ปราชญ์ชาวบ้านทั้งสี่ตำบลจำนวนเจ็ดสิบห้าคนได้ดำเนินการขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนโดยการพบปะพูดคุยกับเครือข่ายแนวร่วมเพื่อติดตามผลการดำเนินโครงการให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นในระยะยาวมีช่องทางการติดต่อสื่อสารระหว่างเครือข่ายประชาชนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆเช่น ไลน์ เฟซบุ๊ก เพื่อแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในพื้นที่มีการขยายเครือข่ายการมีส่วนร่วมของประชาชนไปยังหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนประชาชนจิตอาสาในการเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกันอาชญากรรมและแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตลอดถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดชุมชนสัมพันธ์ได้ประสานความร่วมมือกับเครือข่ายภาคประชาชนเป็นประจำและต่อเนื่องตามขั้นตอนการปฏิบัติงานเจ็ดขั้นตอนของชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ การรับแจ้งปัญหาความเดือดร้อนและความต้องการของประชาชนในตำบลชุมชนหมู่บ้านทั้งห้าด้านและได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาในส่วนที่เกี่ยวข้องกับตำรวจสำหรับปัญหาอื่นๆก็ได้ประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการแก้ไขต่อไปเป็นที่เรียบร้อยตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวน หนึ่งร้อยเจ็ด เรื่องดังนี้ หนึ่ง ปัญหาด้านสังคมจำนวน เจ็ดสิบสี่ เรื่อง สอง ปัญหาด้านเศรษฐกิจจำนวน หนึ่ง เรื่อง สาม ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมจำนวน สาม เรื่อง สี่ ปัญหาด้านความขัดแย้งจำนวน แปด เรื่อง ห้า ปัญหาด้านอื่นๆจำนวน ยี่สิบเอ็ด เรื่อง สำหรับขั้นตอนการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนของคณะกรรมการในแต่ละระดับสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูสามารถแก้ไขปัญหาได้เองจำนวน หนึ่งร้อยสอง เรื่องนำเข้าแก้ไขระดับอำเภอจำนวน สาม เรื่องและนำเข้าแก้ไขระดับจังหวัดจำนวน สอง เรื่อง ผลการแก้ไขปัญหาและความต้องการของประชาชนในตำบลหมู่บ้านชุมชนโดยการตรวจสอบความสำเร็จในการแก้ไขปัญหาระดับสถานีตำรวจสามารถแก้ไขปัญหาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนหรือความต้องการของประชาชนที่เกินอำนาจหน้าที่ของหน่วยงานตำรวจคือปัญหาเรื่องจัดซื้อรถดับเพลิงชนิดโฟมสำหรับดับเพลิงไหม้น้ำมันปัญหาเครื่องหมายขาวแดงห้ามหยุดรถหน้ามัสยิดปัญหาแสงสว่างบริเวณเกาะกลางถนน ก็ได้มีการบูรณาการความร่วมมือส่งเรื่องให้ทางอำเภอรามันดำเนินการแก้ไขระดับอำเภอและปัญหาการปรับจุดกลับรถเข้าโรงเรียนสารติวิทยาและปัญหาการทำจุดชะลอความเร็วรถบริเวณหน้าโรงเรียนบ้านนาเตยก็ได้ส่งเรื่องให้แขวงทางหลวงยะลาเพื่อดำเนินการแก้ไขระดับจังหวัดต่อไปทำให้มีผลการแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมประชาชนมีความพึงพอใจและเข้าร่วมเป็นเครือข่ายประชาชนมากขึ้นได้มีการจัดเก็บข้อมูลผลการปฏิบัติและประชาสัมพันธ์ทางสื่อออนไลน์เผยแพร่การขับเคลื่อนโครงการเพื่อเสริมสร้างภาพลักษณ์ที่ดีเป็นประจำสม่ำเสมอการแก้ไขปัญหาที่โดดเด่นเป็นรูปธรรมเป็นที่ยอมรับของประชาชนคือการแก้ปัญหาจุดจอดรถบริเวณหน้ามัสยิดดารุสลามและการปรับจุดกลับรถหน้าโรงเรียนสารติวิทยาเพื่อป้องกันอุบัติเหตุกรณีจุดกลับรถห่างจากทางเข้าโรงเรียนทำให้ผู้ใช้รถใช้ถนนฝ่าฝืนกฎจราจรโดยการขับรถย้อนสอนเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุซึ่งสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ได้จัดประชุมระดมความคิดในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบและติดตามการบริหารงานตำรวจหรือกตตรสพสรุปเป็นมติและได้นำเสนอปัญหาไปยังแขวงการทางยะลาเพื่อร่วมทำการแก้ไขปัญหาสำหรับปัญหาตีเส้นขาวแดงตลอดแนวหน้ามัสยิดดารุสลามสามารถแก้ไขปัญหาได้ทันทีโดยปรับเป็นสีขาวดำยกเว้นทางโค้งเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในการจอดรถเพื่อร่วมพิธีละหมาดสำหรับปัญหาจุดกลับรถหน้าโรงเรียนสารติวิทยาได้นำเสนอแขวงการทางยะลาเพื่อนำเสนอตั้งงบประมาณในการปรับจุดกลับรถและขั้นตอนการทำประชามติต่อไปโดยได้แจ้งผลการดำเนินการให้กับประชาชนได้รับทราบในการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในครั้งนี้จากผลการดำเนินการตามโครงการดังกล่าวทำให้สถานีตำรวจภูธรโกตาบารูสามารถควบคุมจำนวนสถิติคดีอาญา ห้า กลุ่มตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่ม หนึ่ง กลุ่ม สอง กลุ่ม สาม การจับต่อจำนวนที่รับแจ้งของคดีเป็นไปตามค่าเป้าหมายและคดีกลุ่มที่ สี่ กลุ่มที่ ห้า มีการเก็บสถิติโดยนำข้อมูลคดีเข้าสู่ระบบครามส์เพื่อนำข้อมูลการรับแจ้งมาใช้ในการวิเคราะห์ประกอบการบริหารและวางมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาในพื้นที่เป็นไปตามเป้าหมายของโครงการ
กับผมนายอับดุลเลาะห์ เอียกาจิประธานคณะกรรมการตรวจสอบติดตามบริหารงานตำรวจสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูโดยเฉพาะตำรวจชุมชนสัมพันธ์และสายตรวจที่ได้เข้าปฏิบัติการด้วยตั้งใจและเอาใจใส่ต่อพี่น้องประชาชนในชุมชนจนสามารถแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในชุมชนได้เรียบร้อยโดยเฉพาะปัญหาเด็กวัยรุ่นที่ชอบขับรถส่งเสียงดังในเวลากลางคืนปัญหา การลักเล็กขโมยน้อย โดยเฉพาะจะทำโครงการตัดไฟแต่ต้นลมลงไปแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุในขณะนี้ก็หมดสิ้นไป ตลอดถึงปัญหาจราจรที่จอดรถบริเวณหน้ามัสยิดดารุสลาม และเสนอของปรับปรุงจุดกลับรถหน้าโรงเรียนอนาศาสตร์ก็ได้รับการแก้ไขในส่วนของภาคประชาชนก็ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในทุกโครงการในการป้องกันอาชญากรรมระดับตำบลเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนอย่างต่อเนื่องและตลอดไปครับ
ผมนายอาดนันต์ยาริแมนผู้ใหญ่บ้านหมู่สองตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีภูธรโกตาบารูโดยเฉพาะตำรวจชุมชนสัมพันธ์และสายตรวจที่ได้เข้าปฏิบัติการด้วยความตั้งใจและเอาใจใส่ต่อพี่น้องประชาชนในตำบลจนสามารถ แก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ได้โดยเฉพาะปัญหาเด็กวัยรุ่นที่ชอบขับรถส่งเสียงดังในเวลากลางคืนปัญหาการเล็กขโมยน้อยโดยได้จะทำโครงการตัดไฟแต่ต้นลมลงไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุขณะนี้ก็หมดสิ้นไปตลอดถึงปัญหาอาชญากรรมและปัญหาความมั่นคงสถานีตำรวจภูธรโกตาบารูก็ได้ลงไปแสวงหาความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่โดยการตรวจเยี่ยมตลอดถึงช่วยกันเป็นหูเป็นตาสอดส่องเฝ้าสังเกตการบุคคลยานพาหนะต้องสงสัยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่ได้ปฏิบัติการเชิงรุกในการปฏิบัติการอาชญากรรมตลอดถึงความมั่นคงในส่วนของฝ่ายปกครองและภาคประชาชนก็ยินดีให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในทุกโครงการเพื่อสนับสนุนป้องกันอาชญากรรมเพื่อความสงบสุขของพี่น้องประชาชนในชุมชนอย่างต่อเนื่องตลอดไปครับ
โกตาบารูโกรูคูยะลา